สองแสบ Channel สวัสดีครับ คลิปนี้ก็งานสมุทรเจดีย์เช่นเคยนะครับ งานพระสมุทรเจดีย์เช่นเคย
จับจองมาด้านหน้าเลยค่ะเร็ว วางไวเลยค่ะคนมากคนน้อยก็ดี
เดินไปดูคนเลย
ท่านเลยนะจ๊ะแม่
แรงนี่หมายเลขตัวแรงหมายเลขแรกหมายเลขอะไรครับพี่หมายเลขแรกหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวที่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่มีระวางถ้าไม่มีกระดูกข้างบ้านของวางก่อนก็ได้นะที่หมายเลขสี่เอาพี่ชายล้วงนะครับยกต่อจับต่อไปเป็นก็ไปหมายเลขตัวไปหมายเลขหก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 หมายเลขหกหมายเลขหกด้านหน้าเชิญด้านในเลยนะพี่โกเมแจกเดือดทุกรอบนะครับแล้วไปต่อล้วงต่อจับต่อไปเป็นก็ไปหมายเลขตัวไปหมายเลขหกพี่หมายเลขหก
ทางนู้นรัชผ้าเลี้ยวขวา ไปเดินไปเดินไปพาไปอยู่เดินไป
แม่บอกให้อุ้มน้องเพราะอะไรคนเยอะแล้ว
ไม่ไม่ผมอุ้มได้ก็ดูการหลังให้
เพราะว่า สูตรที่เขาปรุงสูตรที่เขาหมักตัวนกเนี่ยนะเขาใช้สมุนไพรนะคะแล้วก็เครื่องเทศให้มันเนื้อในของตัวนกและเอามาย่างไฟร้อน
โซนนี้เป็นโซนร้านอาหารนะครับเนี่ยทางเดินเข้ามาทางนี้ เรียบเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรียกได้
แม่เป็นคนหยิบไม่ใช่คนหยิบ มาแม่น้องน่ะ
ฮะ ให้ใครอุ้ม
ลงของให้เขาหนึ่ง
เอาก็เธอมามาป้ามา ไม่เดินขวบมันหน้ามันออกกล้องไป เออจับไปจับลูกไปจับ ข้างบนเป็น ทางเดินนะครับทางเดินเชื่อมนะครับผม งานพระสมุทรเจดีย์มีถึงวันที่สิบสองนะครับ ถึงวันที่สิบสามมั้งครับนะครับ สามถึงสิบสามนะครับ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ใครที่ยังไม่เคยมามามาได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งร้านค้าอาหารต่างๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งข้ามฟาก ข้ามฟากเพื่อไปไหว้องค์พระเจดีย์นะครับ ต้องนั่งต้องนั่งข้ามเรือไปนะครับ ถ้าเราจะไปไหว้พระสมุทรเจดีย์นะครับ ต้องนั่งนั่งเรือข้ามฟากครับ ของเล่นนะครับของเล่น วันนั้นมานี่แค่มีทางเดินแล้ววันนี้มีทางเดินอยู่เนาะ วันนั้นเดินเข้าไปลึกเลยมีทางเดิน
แล้วเราต้องเลี้ยวขวาทางแยกเนี่ยทางแยก
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของกินนะครับ ทางเดิน ยาวตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ของกินของ ป่าเยอะแยะเลยครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องสองแสบ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้แล้วนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ